ป๊าดฮ้อนคักฮ้อนแน่แต่พี่น้อง ปืดปืดปืด เจ้าจำอันนี้ได้ว่าอันน้อยๆมื้อนั้นนะ <laughs> อันทอนิ้วก้อย มื้อนี้มักย้ายนึงพี่น้องใหญ่ซ้ำกำปั้นข่อยแล้วไหม โอ้ประกาศจับแห้งย่านมันเปลี่ยนแนวอื่น ว้าวว้าวว้าว พี่จะอันมากเอ้ามีคนมาตัดต้นไอ้นี่ มีคนมาตัดต้นไม้ เอ้า เขาเจ้าตัดต้นไม้ใหญ่ แล้วการตัดองุ่นพร้อมบ่น้อน่ะเนาะ ตัดบ่น้อ อย่าตัดเด้อบ่ได้ตัดดอกมั้ง ตัดต้นไม้ใหญ่ออก อืม เออออกแน่มันหกสัว มึงนั่นน่ะนะ หกมาทางข่อย บ่เห็นแมว แมวจักว่าไปไส อืม เห็นแต่หมักอือเนี่ยพี่น้อง เห็นแต่หมักอือมันจะมีใหญ่ๆของข่อยโอ้ยข้างล่างก็มี สวัสดีครับอืม ไปเข้าไปเมืองทางคุณ สวน สวนของข่อยพี่น้องอุ้ยจะเป็นงาม ยางมันนี่ปานว่าอัน เจ้าของไร่องุ่นพี่น้องความรู้สึกของข่อยได้พี่น้องเบิ่งได้นี่ ทางพี่ ยางมันนี่สิเป็นแบบว่าเครือเป็น เป็นอ่าเป็นข้างองุ่น ด้านล่างก็สิเป็นร่มองุ่นโอ้ยข่อยเฮ็ดโฮมได้ อีหลีตอนนี้ <coughs> เพิ่นน่ะ อยู่ข้างล่างได้เลยนี่ข้างล่าง แล้วต่อไปองุ่นก็สิออกลูกข้างเทิงแม่นบ่ล่ะพี่น้องก็สิโยดลงมาเขาก็อ้าปากฮับก๊อบก๊อบก๊อบเลยเลยมันบ่ ส่วน แถวนี้ข่อยก็ มีเอ่อ หว่านเบี้ยผักกันผักกาดไว้พร้อมเด้ข่อย จักว่าเกิดไปบุ บ่เกิดก็บ่เป็นหยัง เอาเบี้ยหมักพริกไว้ก่อน หมักพริกข่อยกาน่ะ กำลังใหญ่ หมักหุ่งกะ กำลังสิได้กินหน่วย ทางพี่ แม่นบ่ล่ะฮึ อืมปูนหมักพริก เอา มา เอามันหมักอัน อันนี้พันธุ์อีหยังมันคือว่าหน่วยใหญ่แท้ข่อยซื้อพันธุ์นี้มาติ เห็นไหม ด่างๆลูกเป็นด่างๆแปลกๆเอา ก็ได้ พันธุ์นี้ข่อยก็กิน แม่นบ่ล่ะ อันนี้มะ มะเขือเทศกราบบ่ เกรปกราบบุ อืมว้าว มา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 เมืองมาเมืองมาเมืองมักอือมาเมืองมักอือมักอือข่อยใหญ่แล้ว ว้ายมันก็มันหน่วยใหญ่แท้ละพี่น้อง อู้เป็นคือมักอือแล้ว ว้าวขอบายเนี่ยเด้อล่ะ เฮ้ยมาโตตาหักแท้บ่มีอันนี้เลยเด้พี่น้อง บ่มีตำหนิเลยมักอือเนี่ย ก็สิบ่ให้เขาได้โดนพื้นเลยล่ะ เอาบักแตงข่อยคือใหญ่แท้ละบัดนี้ เบิ่งแหน่ โอ้ยมาตอนเที่ยงอั่น ต้นไม้ต้นไหลข่อยเหี่ยวหมด เดี๋ยวอั่นข่อยสิรดน้ำให้ ตอนนี้เลย เขาสิอั่นเอาบ่ล่ะ ถ้าเขาดีขึ้น เขาเหี่ยวคักพี่น้อง ถ้าเป็นเป็นเบี้ยน้อยก็คือสิอั่นเกิดมาตายปั๊บเลยล่ะจั่งซี้ เบิ่งขี้ดิน ขี้ดินแห้งแห้งพี่น้อง นี่ล่ะ สวนข่อย ไปเอาสายยางรดน้ำกัน แม่นบ่ล่ะข่อยสิต้องรดน้ำตอนนี้ได้บ่พี่น้อง ข่อยหรือต้นผักข่อย รดกันเด้อ ข่อยเริ่มจากการใส่สายยางมาพี่น้องหมุนให้มันแน่นเห็นบ่พี่น้องไอ้อันนี้มันสิเป็นปากเกลียวเด้เดี๋ยวข่อยสิให้เนี่ย มันสิเป็นปากเกลียวๆ ข่อยก็หมุน หมุนเข้าไปจั่งซี้ให้มันแน่น แน่นปึ๊บข่อยเปิดน้ำ สายยางข่อยสิอยู่นั่นเด้พี่น้อง แค่นั้นเด้ เดี๋ยวพอแต่เปิดน้ำเด้อมื้อเจ้าถามมึงมื้อข่อยนะ เปิดน้ำปุ๊บมื้อเจ้าสิเห็นความแตกต่างจากสายยางสั้นๆเด้ ตอนนั้นข่อยบ่ทันได้สังเกต ข่อยบอกผัวข่อยว่าสายยางข่อยสั้นลงมีคนมาตัดสายยางข่อยเขาเข้าไปในสวนเขาเข้าไปในกระท่อมข่อยแล้วก็ตัดสายยางไปครึ่งนึงเพราะว่า อันข่อยลากไปฮอดเกือบไอ้กระท่อมมื้อนี้มันลากบ่มาฮอดมันได้อยู่แค่หน้าประตูอ้ายมีคนลักของเฮาว่าซั่นน่ะข่อยกับผัวหน้าลาว่าซั่นน่ะว่ามีโจรอยู่ในสวนบาดที่นี่ ว่าต้านข่อยเปิดสายยางเด้อพี่น้องทุกอย่างก็ได้รับคำตอบข่อยสิเปิดให้เมืองเด้อบัดนี้ นี่ เปิดแล้วเด้อ หมุนเด้อ พี่เจ้าเห็นบ่ ฮะ เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาบ่ อืม น่ะ เขายืดโต แล้วข่อยก็ต้องมาดักทางที่แบบที่นี่ <coughs> หดน้ำบาดนี้ หดไปเลย ให้มันมีความเย็นอยู่ในสวน ร้อนคักพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวต้นต้นไม้อะ ด้านนี้เป็นเอ่อพวกอันนั้น ผักขึ้นฉ่ายแหมพี่น้อง เอาไปเฮ็ดยำใส่ก๋วยเตี๋ยว ซอยใส่ก๋วยเตี๋ยวหอมๆอืมทางพู้นก็สิมีลูกราสเบอร์รี่ ปึ๊บ ต่อกันด้วย ต่อกันด้วย อันนั้นไหม คะน้าเคล อืม เหลือส่ำนั้นล่ะพี่น้อง เอามาปลูกไอ้ทั้งหมดนี่เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมยังส่ำนั้นขอหลอ นอกนั้นก็ตายเกลี้ยง ถูกเจาะ
เออ เขาเรียกอะไรพันธุ์ใหม่เดี๋ยวจะเอามาให้กิน
สวัสดีอันแฟนแฟนคลับนะคะ
นี่ครับ
<laughs> สิไปฮับลูก
นะ วันเออที่ก่อนนี้เออสองที่ก่อนนี้กบไม่ได้ไปวัดเหรอครับ
ไม่ได้ไปค่ะทำงาน
เป็นไรอ่ะ ทำงาน
ทำงานชนวันอาทิตย์แต่ว่าวันที่สิบเจ็ดนี้สามารถไปได้ค่ะ
วันนั้น วันที่สิบเจ็ดนี่มีเหรอ
ฮะ
สิบเจ็ดเดือน
ใช่ไหม
กูก็ไม่รู้ว่า
สิบเจ็ดกรกฎาเออไม่ใช่ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
ต้นมันใช่ไหมมันแก้วใช่ไหม
ว่า แมนโอแมนค่ะ มันเทศจ้า
มันเทศ
จ้า อืม ไป จะเอา
ครับ
ซื้อมะเขือเทศบ่
<laughs> กิโลละเท่าไหร่โอ้
อ้ายอ้ายซื้อมะเขือเทศบ่อ้าย <laughs> ช่องพี่ไปไทย
สมเปียกไปไหนแล้ว เอ้าไปอะไรให้ไปคนเดียว
ไว้กับเราเราอยากไปกับใครแล้วไปแล้วเนาะจะ
คือบ่ไปกับเรา
ฮะ
คือบ่ไปกับเรา
หยุดบ่ได้
ฮะ
หยุดบ่ได้
อ้าวหยุดไป เอา
ต้องเฮ็ดงาน
แกไปกี่กี่เดือนกี่อาทิตย์นะ
สาม
สาม
อืม สามอาทิตย์พูนมาวันที่หนึ่งพู้นน่ะ
โอ้ ต้นต้นถั่วออกออกดอกแล้วนะ
ฮะ
ต้นถั่วออกดอกแล้วถั่วอะไรถั่วฝักยาว
อืม บ่ ถั่ว
ถั่วสี สีม่วงใช่ไหม
ถั่ว ถั่ว อั่น ถั่วฝรั่ง
ของโก้ยังไม่มีดอกเลย
ถั่วของประเทศอังกฤษอ่ะ
โอ้ต้นต้นข้าวโพดต้นข้าวโพด ตัวตัวใหญ่กว่าของโก้นะ
แม่นบ่
เออ
แหวคือมีบุญวาสนาข้าวโพดใหญ่กว่าของคุณโกแท้เนาะ
มากเลยนะ กว่ามันจะขึ้นละ
ใหญ่เนาะ โอ้ ถั่วมันสิเป็นถั่วยาวๆแหม จักว่าถั่วหยังบุเพิ่นให้มามีขนพร้อม
เอ๊ะยังมีคน
อืม บักถั่ว
บักทั่ว
เป็นแบบแปลกๆบ่เคยเห็นจักเทื่อ ว่ามันใหญ่แล้วเอาไปกินบ่
บ่บ่ขอบใจขอบใจ้
โอ
อ้าวบ่เป็นทั่วแปรวะ
แม่นบ่ถั่วที่เป็นยาวๆเป็นฝักๆแหม
ยาวๆแล้วเป็นแปรๆไหมเนาะ
อืม นี่ไหม
Ah, c'est ça, mais trop bien. เออเขาเรียกถั่ว
แม่นบักทั่วที่เขาขายอ่ะเขาอยู่ในอันอันอยู่ใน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 ซุปเปอร์มาร์เก็ตแม่นบ่
เออเออ จะไป ใช่แล้วใช่แล้วถั่วถั่วอะไรเขาถั่วอะไรนะถั่วเปอะไรนะจำไม่ได้แล้ววันนั้นไปเก็บได้เห็ดมากไหม
ได้สามดอก
อยู่ที่ไหน
อยู่ป่าพู้นแหล้ว
อยู่ป่าไหน
Au soir de la
หรืออ่าหรือซัวเรา
forêt au soir
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิ
อาร์เมนอืมอาร์เมน
อ่าก็ไกลแต่นะ
อืมเอาจะอันก็คือประดับเคียง คุณแม่ไปไสคุณแม่ยังยังอยู่บ่
ไม่เป็นไรแม่อยู่บ้าน
อ๋อ
วันนี้พาแม่ไปหาหมอแล้วแกอยู่บ้านแกไม่มาด้วย
อืมอืม
มีเพื่อนเขาคนคนไทยเหมือนกันเขาชอบไปเก็บเห็ดเหมือนกัน
เออ
ฤดูเดือนสิบเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะเขาแกไปชอบไปเซฟ
อืม อืม
บ้านแกอยู่อยู่เช่น
เออ
แกไปชอบ
นี่มักคือกัน
เดี๋ยวจะบอกให้ติดตัวถ้าอยากไปเก็บ
หมายถึงว่าให้ให้ไปเก็บนำเพิ่นนั่นบ่เขตใด
เจ็ดสิบเจ็ด
ป่าหยัง
เออไม่รู้ก็ก็ยังไม่เคยไปเลยเขาไปเก็บอยู่ไหนเนาะเขาบ้านเขาอยู่เช่น
อืม อืม
นี่มีนะผ่านมาที่ไหนก็ไม่เคยเห็นไม่เห็น วันนี้ขออยู่ได้หยุดวันพักเหรอ
อืม
อันนี้ตอนเย็นไปรดน้ำต้น รดรดต้นผัก
อืม
มะเขือเรายังไม่ไม่ยังยังไม่แดงเลยขนาดปลูกก่อนยังไม่แดงเลย
แม่นบ่
เออ
ไว้อันนี้มะเขือนี่มีบุญเด้เนี่ย
โกโก้ปลูกใน อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ในละเฮาบ่
เออ
เป็นซุ้มมันบ่
พลาสติก
อืม
อ้าวอยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียวไหม
ไว้รถไอติมมาแล้วพี่น้อง อ้ายลุกกัน ข่อยจั่งใดสิได้กินบัดทีนี้ ข่อยคืออิ่มแท้ ข่อยกินไปกระโปหนึ่งแล้วแหม <laughs> มันฮ้อนหลายข่อยเลยไปซื้อไอติมอยู่อั่นห้างมากินข่อยรู้ว่ามื้อนี้สิอั่นแบบสุดๆอะนะพี่น้องข่อยมาฮอดสวนโอ๊ยไอติมข่อย เกือบแม่นละลาย ตอนข่อยอั่นซื้อไอติมขวดนี่อั่นเอ้ย ตอนที่ซื้อไอติมอยู่ในห้างนี่นะพี่น้อง อันพนักงานเขาบอกว่า มาดามอย่าว่าจั่งซั้นถอน ฉันขออนุญาตมึงกระเป๋าเป้เธอแหน่ เห็นไหมพี่น้อง กระเป๋าเป้ข่อยวางอยู่ข้างในนั่นน่ะพร้อมถุงสีดำๆถุงสีดำๆนั่นน่ะบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เบี้ยหมักพริก ข่อยเอาเบี้ยหมักพริกใส่กระเป๋าเป้ แล้วอันก็ขอตรวจมึงกระเป๋าข่อยนะข่อยก็เอ้า แล้วก็มึง <laughs> จะมีอันนี้บ่เออว่าซั่นนะ <laughs> ข่อยสิไปสวน <laughs> ข่อยเลยมาซื้อไอติมไปกินนั่นน่ะ ย้อนว่าไอติมรถคันนี้นี่ข่อยคิดว่ามันน่าสิแพงอย่างคักพู้นล่ะพี่น้องข่อยบ่มีปัญญาซื้อ ช่วงนี้ต้องเก็บเงินไว้ ให้ผัวไปเที่ยวไทย <laughs> อยู่สวนมาหมดมื้อ ข้อยบ่เห็นฮอดแมว จักว่ามันไปไสพี่น้อง แต่ข้อยก็ซื้อ อั่น ข้าวมาให้เขากินอยู่น่ะ ยี่ห้อใหม่ มันอยู่ไสบุ อันนี้เป็นรสไก่ เดี๋ยวข้อยสิเทไว้คือเก่าพี่น้อง เทไว้ให้เขากินแถวนี้ล่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ขาดแต่แมวมากิน ไปหาแมวกันเด้อ เมียว เมียว บ่เห็นหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่แม่นมันตายแล้วติ มื้อนี้ข้อยได้ปลูกมะเขือ มะเขือคางกบมั้ง ข้อยก็จำบ่ได้ว่าบักเขืออิหยัง ข้อยเพาะไว้สองพัน เอาก็ปลูกกะเพรา ข้อยเจาะรูแล้วก็ปลูก ประมาณ เอ่อ ยี่สิบต้นนี่ล่ะกะเพราข้อยปลูกมื้อนี้ แล้ว นี่ หมากอือ มาเบิ่งมันใหญ่พี่น้อง ใหญ่ดีดี ข้อยปลูกใกล้ใกล้กันนี่ล่ะ ข้อยว่าข้อยว่า อั่น ดินหม้องนี้ด้านล่างนี่มันเป็นอันนี้แหมพี่น้อง อ่า มันเป็นหญ้าที่ข้อยตั้งแต่ข้อยเริ่มถางหญ้าครั้งแรกอะ มันสิมีเศษหญ้าเศษหยังอะหลายหลาย มันหลายแบบหลายมหึมา ข้อยก็เลยขุดหลุมด้านล่างเนี่ย แล้วเอาหญ้าทิ่มลงไปให้มันแห้งเนาะพี่น้อง แล้วข้อยเอาหญ้าทิ่มลงไป แล้วข้อยก็เลยปลูกผักไว้บนหญ้าบัดทีนี้ ข้อยคิดว่าผักหม้องนี้น่าสิใหญ่แล้วก็งามที่สุดพี่น้อง ส่วนผักบุ้งข้อยก็เฮ็ดแบบว่า อั่น บังแสงให้เขาจักหน่อย เพราะว่าเขายังเป็นเบี้ยอ่อนอยู่พี่น้อง ด้านใน ข้อยเอาไม้มาเสียบจึกจึกจึกไว้ ขี้เดาไปจั่งซี้น่ะพี่น้อง ข้อยล้างเกิบแล้วข้อยขี้คร้านย่างเข้าไปทางใน หม้องนั้นเป็นไข่เดะพี่น้อง ถุงไข่ข้อยเอามา ถุงเปลือกไข่ หม้องนั้นเป็น เอ่อ กระโป เค เอฟ ซี ข้อยเอา อั่น มาปลูก อั่น เอาเบี้ยมาปลูก เดี๋ยวข้อยสิ อั่น ย่าง ข้อยบ่อยากย่างเข้าไปแหม มันแฉะแหม เกิบข้อยสิหัก เกิบข้อยสิ อั่น สกปรก โอ๊ย เอาไป มันบ่งาม เอาออกก่อน เอาออกโลดว่าซั้นน่ะ มันเกะกะตา เดี๋ยวคนมองเข้ามาเขาสิว่า เอ้ย เสีย สวนอีนี่คือสกปรกแท้ ซี้นะพี่น้อง โอ๊ย เอาออกก่อน ว้าย มาเบิ่งใกล้ใกล้ผักหมู่ข้อยพี่น้อง โอ๊ย กะเพราก็งามแล้ว กะเพรานี่นะ ปลูกบักพริกพร้อม ใกล้ใกล้กะเพรา เออ ปลูกมั่วไปหมด มีเบี้ยหยังข้อยก็ปลูกเบี้ยนั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ทำการขยายเผ่าพันธุ์ของลูกสตรอเบอรี่ มึง ข้อยสิบอกว่าหมู่เจ้า มึง ข้อยเอาอัน อันนั้นน่ะ เส้นสายเขาอะมาจิ้มขี้ดิน สายเขามี มีรากนำเดะพี่น้อง เนี่ย ข้อยมาเจาะรูแล้วก็มาจิ้มขี้ดินแล้วบังคับเขา อั่น แบบว่าบ่ให้ขยับ เดี๋ยวเขาสิตาย เนี่ย เนี่ยต่อไปมันสิเกิดราก ถ้ามันเกิดรากข้อยก็สิจิ้มลงขี้ดินหม้องนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็คือ ค่อยๆจิ้มไปเรื่อยๆ มื้อนี้จิ้มได้ประมาณ หลายอันอยู่มื้อนี้ อันนี้พอดีหลงตัดก็เลยเอามาจิ้มเลยมันบ่ตายดอกเพราะว่ามีรากใหญ่แล้ว หม้องนั้นก็จิ้มใหม่นะ จิ้มใหม่หลายอันอยู่ เฮ็ดได้เอ่อข้อยซื้อมาสี่ต้นนะพี่น้องเอ่อสี่ต้นจั่งซี้ เอ่อมันก็น้อยกว่านี้อยู่เติบอยู่นี่มันใหญ่ขึ้น แล้วที่นี่ข้อยก็มาขยายพันธุ์เองก็สิได้เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามต้นแล้วเฉพาะต้นลูกของเขาเด้ มันน่าสิอั่นขยายได้อีกเรื่อยๆพี่น้อง ก็สิขยายไปเรื่อยๆมื้อนี้ข้อยอั่นเอาหญ้าที่ข้อยนั่นแหมพี่น้องถางออก ข้อยถางหญ้าออกหมู่เจ้าเห็นบ่น่ะ อันน้ำพวกนั้นน่ะแปลนไปหมดน้ำรองน้ำหยังน่ะแปลนไปหมดแปลนเรียบร้อยแล้วข้อยก็เลยเอาเศษหญ้ามาวางไว้อั่นบนไอ้นั่นแหมพี่น้อง แปลงผัก เพื่อสิกันความร้อนของแสงอาทิตย์ที่มันร้อนแรงมากๆเลยช่วงนี้ แล้ว เอ่อข้อยสิเบิ่งว่าระหว่างเศษหญ้าที่อั่นที่ปลูกกับพลาสติกอันใดมันสิดีกว่ากันสำหรับอ่าสำหรับผักเด้อพี่น้องเพราะว่า ผักแปลงนั้นข้อยปลูกใบกะเพราแดงไว้ทั้งหมดแต่ว่าข้อยเฮ็ดรูเอาไว้ให้อั่นกะเพราแดงเขาอะโผล่ขึ้นมาอ่าระหว่างอ่าท่ามกลางเศษหญ้าพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็ยังน้อยอยู่พี่น้อง เบี้ยอั่น ผักอีตู่ จักผักอีตู่บ่เด้อ อันนี้ผักอีตู่เขาก็หว่านไปเรื่อย เกิดแล้วเกิดขึ้นเรื่อยๆข้อยก็หว่านเรื่อยๆ อืม พู้นพู้นน่ะ อืม หมากแตงข้อย ยังน้อยอยู่ แต่ละหมากแตงข้อยโอ้ยข้อยถ่ายไปทางพี่พู้นหมากแตงข้อยยังน้อยอยู่พี่น้องข้อยฮอดแต่เก็บไปกินเมื่อสองมื้อที่แล้ว ก็บ่ทันได้พ้อหน่วยใหญ่หลังจากโอ้ยพ้ออยู่หน่วยหนึ่ง ไปเอามากินก่อนเด้อ เดี๋ยวมันสิเฒ่าก่อน พ้อหน่วยหนึ่ง อ้าย ไปเบิ่งอยู่อั่นอยู่ห้างบ่แม่นแบบนี้เด้อพี่น้องจ่อยๆยาวๆลูกนี่ก็น่าสิใหญ่แล้วล่ะแต่ว่าหั้น มันป้อมซื่อๆอืม อืมน่าสิใหญ่พอกินแล้ว อันนี้น่าสิเป็นพันธุ์ที่แบบว่า กินรุ่นนี้นะพี่น้องเอาไปกันเด้อ สามหน่วยเลย ส่วนด้านนี้ข้อยก็เฮ็ดไอ้ข้างให้มะเขือ มะเขือนี่อั่นลูกใหญ่ใหญ่พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่นี่ ลูกใหญ่ลูกงามนำ ลูกแบบโอ้ยสุดยอดเห็นบ่ มะเขือพันธุ์เนี่ย ลูกเขา มีลาย มะเขือลายเด้นี่พี่น้อง มะเขือเทศลายลายหมด อันนี้ก็ยังน้อยอยู่เดะ อ่า มื้ออื่นก็ได้กินแล้วพี่น้อง ถ้าแม่นรุ่นนี้เดะ ข้อยเคย เอ่อ เจอแล้ว แค่ถ่ายไว้มื้อนี้ มื้ออื่นได้กินเลย ส่วนพวงนี้ก็คือบ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะ พวงนี้ จองไว้เลยพี่น้อง ด้านในโว้ย มักสิแตง แอบอยู่เดะ แต่ว่าข้อยบ่ทันเอาไปกินดอก เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ เอาไปน้อยน้อยหลายมันสิคาแข้วข้อย กลับบ้านกัน ข้อยซักผ้าห่มไว้ ข้อยต้องไปตากผ้าห่ม น้ำมันหยดออกหมดแล้วล่ะ เพราะว่าข้อยปล่อยให้เขาอะไหลออกเอง